สวัสดีครับ วันนี้ ที เจ Farm ของเรานะครับ จะมารีวิวนะครับสินค้าของเรานะครับ ตัวหนึ่งเรียกว่าเครื่องร่อนมูลไส้เดือนแบบมือหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับดูมูลดูเครื่องร่อนของเราก่อนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับความยาวนี่เขาเรียกว่าไซนะครับ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้เป็นงานของลูกค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเขาสั่งไว้นะครับ จะมีปกติแล้ว จะเป็นไซหนึ่งลูกนะครับไซหนึ่งลูก อ่าไซหนึ่งลูกอันนี้นะครับ ตัวนี้ไซหนึ่งลูกนะครับ นะไซตัวนี้ยาวที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ฐานนะครับฐานตัวนี้โครงฐานนะครับ ยาวเมตรเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใส่ ใส่มูลไส้เดือนนะครับ เราก็จะตัก นะครับ ตักแล้วก็ใส่ไปทางนี้นะครับ ใส่ไปทางนี้ แล้วเราก็หมุนนะครับทำการหมุน อย่างนี้นะครับทำการหมุนนะครับ ส่วน มูลไส้เดือนก็จะตกตกด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวไส้เดือนกากๆใหญ่ๆนะครับ ก็จะตกทางนี้นะครับอ่า อันนี้เครื่องเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น รูขนาดหนึ่งมิลนะครับ ไว้ร่อนบูนะครับ ทีนี้ลูกค้าต้องการ ว่าให้ทำไซเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับอ่าเป็นร่อน เอ เอฟ นะครับ ขนาดสามมิล อันนี้นะครับ ตัวนี้รูขนาดสามมิล ฐาน คือฐานตัวนี้นะครับ ฐานใช้เพียงหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่ใช้สองอันสองขนาดนะครับ ขนาดหนึ่งมิลกับสามมิล เวลาที่ลูกค้าร่อนบู ลูกค้าก็จะเอาหนึ่งมิลไปร่อน เวลาที่ลูกค้าร่อนอ่า เอ เอฟ ลูกค้าจะเอาสามมิลไปร่อน อันนี้ก็สะดวกครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ถอดสลับกันใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ ขอขอรีวิวนะครับ จบจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ลองดู